สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของเสียงสะท้อนชายแดนใต้นะคะ ช่วงเวลาที่จะเปิดเวทีให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ นักวิชาการ บุคลากรทั้งในและนอกพื้นที่รวมไปถึงประชาชนนะคะ ได้มีเวทีในการสะท้อนความรู้สึกนึกคิดและความต้องการ ในการหาทางออกเรื่องของการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกันจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนักวิชาการมาพูดคุยวิเคราะห์ประเด็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นรวมไปถึงนโยบายยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในฐานะผู้ที่รับผิดชอบ สามารถที่จะเดินมาถูกทางมากน้อยแค่ไหนและก้าวย่างต่อไป ควรจะเดินไปในทิศทางไหนอย่างไร ในมุมมองของทางด้านดรมูฮัมหมัดอิลยาส ยาปรังนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาปกครอง คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะในเบื้องต้นที่ฉันต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนว่ามุมมองของอาจารย์อาจารย์มองแล้วภาพรวมของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มันประกอบไปด้วยปัญหาในมิติไหนอะไรยังไงบ้างและน้ำหนักเป็นยังไงคะอาจารย์
อันดับแรกก่อนนะครับก็คือว่า
ค่ะ
ปัญหา ในความไม่สงบนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเนี่ย เรามักจะ มองว่าเป็นปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
นะครับ ซึ่งก็เป็นความจริงเพียงบางส่วนนะครับแต่ผมมองว่า ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น แยกไม่ออกกับปัญหาทางการเมืองไทยในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ทางการเมือง
ค่ะ
ของประเทศเราเนี่ยเรายังไม่ อยู่ในภาวะซึ่งเป็นประชาธิปไตยที่ แรงต่างๆนะครับหรือว่าปัจจัยต่างๆหรือว่ากลุ่มคนต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการ
อืม
กำหนด การเมืองการปกครองของประเทศ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นสำคัญนะครับประเด็นถัดมาก็คือว่า ในการที่เราจะวางยุทธศาสตร์หรือว่า
ค่ะ
แก้ไขปัญหาทางภาคใต้ ให้มัน สำเร็จลุล่วงเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้แค่ แค่แค่เรียกว่า one solution หรือว่า
ค่ะ
แก้ไขปัญหาด้วยด้วย
วิธีทางเดียว
วิธีทางเดียว
ค่ะ
นะครับ ยิงนกตัวเดียวได้นัดเดียวได้หลายตัวอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมี ยุทธศาสตร์หลายๆอย่างรวมกันนะครับ
อืม
ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะปัญหาในเรื่องของความไม่สงบเท่านั้น
อือฮึ
นะครับมันมีปัญหาเรื่องยาเสพติด
อืม
ปัญหาเรื่อง สินค้าซึ่งผิดกฎหมายปัญหาการค้ามนุษย์
อืม
นะครับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องการศึกษา
ค่ะ
ปัญหาเรื่องคน นะครับปัญหาเรื่องชายแดนระหว่างระหว่างเรากับกับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายปัญหาเนี่ยมัน
อืม
มันรุมเข้าด้วยกันนะครับเพราะในการแก้ไขเนี่ยเราคงจะต้องวางยุทธศาสตร์ให้มันให้มันครอบคลุมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม
เรามักเน้นในเรื่องของการปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบจะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าการปราบปรามจะไม่สำคัญ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องทำควบคู่กันไปในในในหลายระดับนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะอาจารย์บอกว่าเน้นเรื่องของการปราบปรามแต่สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันจริงๆควรจะเป็นอะไรคะการพัฒนา
การพัฒนาเนี่ย เราก็พูดกันมาเยอะมากนะครับเราพัฒนากันมาตั้งแต่สมัยอาจารย์พลสฤษดิ์สหรัฐนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนากันมาหลายปีดีดักแล้วแต่ว่า มีงานวิชาการหลายชิ้นและก็ผลการวิจัยหลายชิ้นบอกว่า สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นสังคม วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมเพราะฉะนั้นและเป็นสังคมซึ่งประกอบไปด้วย
ค่ะ
ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งแนวความคิด ของอิสลามนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นแนวความคิดในลักษณะเชิงทุนนิยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพัฒนาในเชิงทุนนิยมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมันแทบจะไม่ได้ผล
อืม
เพราะฉะนั้นในความเห็นผมผมคิดว่าทำอย่างไรให้กลไกปกติของสังคมเนี่ยมันทำงาน
อือฮึ
นะ ในปัจจุบันเนี่ยทางภาคใต้กลไกปกติมันไม่ทำงาน ไม่ว่ากลไกในเรื่องของ ความยุติธรรม
อือฮึ
กลไกกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
หรือ กลไกในเรื่องของประชาธิปไตยหลายๆอย่างอย่างเช่นการเลือกตั้งในปัจจุบันการเลือกตั้งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น
ค่ะ
ยังอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
อยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินเพราะฉะนั้นกลไกต่างๆในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันยังมันยังไม่ทำงานอย่างเต็มที่
ค่ะ
นะเนื่องจากว่าเราใช้ใช้กฎหมายพิเศษมากเกินไป
อืมอืมแต่หลายคนก็มองว่าตอนนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการแนวทางการแก้ไขปัญหานอกจากเรื่องของการปราบปรามดูเหมือนว่ามีความพยายามที่จะเข้าไปเปิดพื้นที่พูดคุยสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเปิดแนวทางเสวนามากขึ้นอาจารย์มองว่าตรงนี้มีทิศทางที่ดีขึ้นหรือยังคะ
ขณะนี้มีองค์กรภาคประชาชนและก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยกันนะครับในการที่จะเปิดพื้นที่ในการพูดคุย แต่ก็ ยังยังอยู่ในระดับซึ่งซึ่ง ซึ่งแคบๆอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวมากเท่าใดนัก เนื่องจากเหตุว่ามันก็มีหลายปัจจัยด้วยในเรื่องการพูดคุยเพราะเหตุว่า ในปัจจุบันเนี่ยมันมี ความรุนแรงค่อนข้างมาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ดำเนินดำเนินการให้เกิดความรุนแรง ขึ้นมานะครับแล้วก็ฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบมัน ก็มีหลายกลุ่มหลายก้อนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอาศัยเวลาในการที่จะ
ค่ะ
ทำให้กระบวนการการพูดคุยเนี่ยมันเข้าสู่ทิศทางที่ ได้ได้ดอกได้ผลนะครับ
ค่ะดิฉันขอย้อนไปข้อแรกที่อาจารย์พูดถึงสักนิดนึงบอกว่าปัญหาชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาที่แยกไม่ออกกับการเมืองในปัจจุบันอยากให้อาจารย์ขยายความการเมืองในมิติในแง่มุมไหนยังไงที่แยกแยกไม่ออกกับปัญหาชายแดนใต้คะอาจารย์
คือคือในปัจจุบัน ปัญหาในเรื่องของการขยายอำนาจ ของ ทหารนะครับในการเมืองไทยซึ่งในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีการต่อสู้กันทางอำนาจค่อนข้างมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทหารเองเขาก็เข้าไปขยายอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
มีการตั้งกองพลเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกองพล เพราะฉะนั้นเนี่ย มีหลายคนพูดว่านี่เป็นอุตสาหกรรมความรุนแรงหรือว่าเป็นอุตสาหกรรม
อืม
ความไม่มั่นคงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็ก็เป็นที่น่ารับฟังเพราะเหตุว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามรัฐบาลเนี่ย มีระบบที่มั่นคง
อืม
แล้วก็มีประชาธิปไตยที่มั่นคงเราจะเห็นว่าอาการแก้ไขปัญหานี่ก็จะ จะจะใช้ระบอบประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น
อืม
คือคือเราต้องมั่นใจอย่างหนึ่งครับว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบที่ดีที่สุด
อืม
ในปัจจุบันในการแก้ไขปัญหาสังคม
ค่ะ
ในทุกๆที่
อืม
ก็ต่อเมื่อเราเข้าเรามั่นใจว่า ระบอบประชาธิปไตยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้
อืม
เราก็จะได้ใช้วิถีทางในระบอบประชาธิปไตยในการแก้ไขปัญหาหาไม่แล้ว เราก็จะใช้กฎหมายพิเศษแก้ไขอยู่เรื่อยไป
อืม
เมื่อใช้กฎหมายพิเศษเนี่ย ผลของมันเนี่ย มันมีค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของการจับแบบเวียงแห อย่างเช่นในเรื่องของการ ผลกระทบของของของสิทธิมนุษยชนเป็นต้นแต่เราไม่ได้หมายความว่า
อืม
ผู้ กระทำผิดเนี่ยสมควรได้รับการลงโทษผู้กระทำผิดสมควรได้รับการลงโทษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เราจะต้องทำควบคู่กันหลายมาตรการ
อาจารย์คะถ้าอาจารย์พูดว่ามีการขยายอำนาจในส่วนของเชิงความมั่นคงดิฉันคงต้องถามต่อเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย มีความชัดเจนในแนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลโดยเฉพาะการตั้งศูนย์อำนวยการบริหารแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสปกจชตในแง่มุมหนึ่งความมั่นคงมองว่าเป็นการรวมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง สิบเจ็ด กระทรวง หกสิบหก หน่วยงานหรือแม้กระทั่งสอบต.กับกรมนเข้ามาเชื่อมประสานกันให้การทำงานแต่อีกบางฝ่ายมองว่าการมีสปกจชตขึ้นมากลายเป็นเหมือนว่าให้ความมั่นคงมานำการพัฒนาในพื้นที่หรือว่าเอากรมนขึ้นมาเพื่อที่จะมีบทบาทมากกว่าสบตที่เป็นหน่วยงานพัฒนาอาจารย์มองมุมนี้ยังไงคะ
ดูเหมือนว่ามันดำเนินไปในทิศทางนั้นนะครับก็คือในทิศทางซึ่ง ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ค่อนข้างที่จะรวบอำนาจในการแก้ไขปัญหาซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีสบต สบตเขาก็มีกฎหมายเป็นของตัวเองแล้วก็มีอำนาจหน้าที่ชัดเจนและปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางสบตเขาก็ได้ทำงานไปค่อนข้าง ค่อนข้างใช้ได้นะครับในความเห็นผม
ค่ะ
แล้วก็ เขาทำงานในเชิงของภาคประชาชนเพิ่มมากขึ้น มีการเยียวยามีการอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าไปในทิศทางที่ที่ดี
ค่ะ
นะครับ แต่ ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถึงได้มีหน่วยงานเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะเหตุว่า ในช่วงที่มีการมีเหตุการณ์ความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาทำให้ฝ่ายการเมืองจำเป็นจะต้อง
อืม
take action อะไรบางอย่าง
อืม
หรือ ฝ่ายที่ต้องการที่จะมีอำนาจเนี่ยถือโอกาสนี้ รวบอำนาจ มาไว้ในมือของตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ อืม
ที่น่าคิดอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่อันหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าชัดเจนที่สุดก็คือว่าการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เราไม่มีทางที่จะใช้กำลัง
อืม
นะครับและสามารถแก้ไขปัญหาได้ที่ผ่านมาผมจำไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับเรื่อง
อืม
เรื่ององค์กรในการแก้ไขปัญหาเพราะว่ามีตัวย่อเยอะแยะไปหมดเลยผมก็เลยไม่ไม่อยากจำแล้วตอนนี้ นะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่มีเหตุการณ์ปล้นปืน สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาดูเหมือนกับว่าจะมีหน่วยงานที่มีชื่อย่อเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยเกินเกินสิบหน่วยงานนะคะอาจารย์
ครับ เกินสิบหน่วยงาน
เกินสิบหน่วยงาน
ครับแล้วเราเห็นว่า ยิ่งมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่แล้วเรายิ่งเพิ่มหน่วยงานทางด้านการทหารหรือความมั่นคงหรือตำรวจอะไรก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้ผมทราบอีกว่ามีดำริที่จะเพิ่มกำลังตำรวจ ลงไปในพื้นที่อีก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันมีมากอยู่แล้วในปัจจุบันและก็ไปสร้างความอึดอัดและก็ความ
อืม
ไม่สบายใจให้กับชุมชนซึ่งในในปัจจุบันในชุมชนเนี่ยมันก็มีทั้งมันมีทหารที่ที่ที่เดินกันเยอะมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ อืม
ประเด็นสำคัญก็คือว่า เราต้องคิดใหม่ ว่า ทำอย่างไรเราให้กลไกปกติของมันทำงานกลไกในระบอบประชาธิปไตยทำงาน
อืม ค่ะ
ไม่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 ใช่กลไกพิเศษกลไกทางด้านอำนาจอื่นนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะในช่วงแรกนะคะอาจารย์ได้มีการสะท้อนออกมาให้เราเห็นนะคะว่าปัญหาหลักๆที่มีอยู่ในขณะนี้ก็คือหนึ่งปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาที่แยกไม่ออกจากเรื่องของการเมืองไทยในเรื่องของการใช้อำนาจในเรื่องของความมั่นคงที่เข้ามาครอบงำในปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ดูเหมือนกลายอาจจะกลายเป็นอุตสาหกรรมความรุนแรงไปแล้วนะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการวางยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาภาคใต้อาจจะใช้วิธีการเดียวไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมีปัญหาที่แยกออกเป็นมิติต่างๆที่น่าสนใจหลากหลายมิติด้วยกันนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้แนวทางในการปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบเพื่อจบปัญหาได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการ ควรจะแก้ไขปัญหาไปในทิศทางไหนอย่างไรสำหรับก้าวย่างต่อไปในการเดินการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเสียงสะท้อนชายแดนใต้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าแล้วก้าวย่างต่อไปสำหรับการแก้ไขปัญหาภาคใต้อาจารย์มองว่าควรจะแก้ไขอย่างไรดีสำหรับอาจารย์มูฮัมหมัดอิลยาสนะคะอาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดทิ้งประเด็นไว้น่าสนใจอาจารย์บอกว่า ไม่สามารถที่จะใช้ความรุนแรงไปปราบได้แต่จะต้องใช้ประชาธิปไตยไปแก้ไขและให้กลไกปกติมันเดินหน้าอยากให้อาจารย์ขยายความตรงนี้นิดนึงมันคือวิธีการยังไงให้เห็นเป็นรูปธรรมคะ
ครับ ผมผมคิดว่าอันหนึ่งซึ่ง เกิดความกลัวลึกๆอยู่ใน จิตใจของผู้เกี่ยวข้องนะครับก็คือว่าถ้าว่าปล่อยให้กลไกประชาธิปไตยให้มีการเลือกตั้ง อย่างอย่างอย่างทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ หรือ ให้มีการประชามติให้มีการ สิ่งที่เรียกว่าการ ดูแลตัวเองจังหวัดปกครองตัวเอง
เขตปกครองพิเศษนะคะ
อะไรประมาณนั้นเป็นต้นเนี่ยนะอาจจะมีความกลัวลึกๆว่าท้ายที่สุดจะนำไปสู่การการแบ่งแยกดินแดนนะครับซึ่งซึ่งความกลัวเหล่านี้เนี่ยมัน
อือฮึ อือฮึ
มันเกิดจากการที่เราไม่มั่นใจว่าประชาธิปไตยเนี่ย มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้
ค่ะ
คือคือในสังคมเนี่ยมันมีหลากหลายกลุ่มหลากหลาย หลากหลาย factor หลากหลายปัจจัยที่คอยค้าคานอำนาจกันอยู่ เรามีข้อสมมติฐานนะครับและก็เป็นข้อสมมติฐานที่รับการพิสูจน์มาแล้วว่า
ค่ะ
นะ ในหลากหลายกลุ่มหลากหลายคนในสังคมนั้นเนี่ยมันจะคานอำนาจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปยากมากที่จะถ้าหากว่าเราปล่อยให้มีการปกครองตัวเองเนี่ยสมมุตินะครับหรือจัดการตัวเองเนี่ย ประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ย จะ มีความเห็นพ้องต้องกันว่าเขาจะต้องการแบ่งแยกดินแดน
ค่ะ
นะครับเพราะประชาชนส่วนใหญ่
อือฮึ
นะย่อมจะมีการคานอำนาจซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต่อเมื่อเรามีความมั่นใจตรงจุดนี้
อือฮึ
กลไกประชาธิปไตยมันเดินได้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆรัฐบาลเขา
อือฮึ
ประกาศไว้ก่อนที่เขาจะได้มีการ
ค่ะ
ทำงานเนี่ยนะครับการเลือกตั้ง ว่าเขาจะสนับสนุนในเรื่องของการกระจายอำนาจ
อือฮึ
โดย จัดการในเรื่องรูปแบบปกครองพิเศษนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปหนึ่งปี รัฐบาลก็ยังไม่ได้ทำอะไร ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ในเรื่องที่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจ ในเรื่อง ให้จังหวัดดูแลตัวเองในรูปแบบพิเศษอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
เอาไทยลึกๆซึ่ง หลายท่านก็คงจะฟัง
อืม
ตอนที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้
ค่ะ
เข้าไปให้ปากคำกับ
อือฮึ
ศาล รัฐธรรมนูญนะครับท่านก็บอกว่า
ค่ะ
มีความกลัวลึกๆว่าจะทำให้เกิดการ การแบ่งแยกดินแดนนะครับหรือว่าอาจจะทำให้
ค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขามีความเห็นที่ที่ที่ไม่เห็นด้วยเพราะนี่นี่ความเห็นแบบนี้นะครับทำให้ ผมคิดว่ารัฐบาลก็ยังไม่ไม่กล้าที่จะทำอะไร เพราะฉะนั้น รัฐบาลต้องมั่นใจว่าระบอบประชาธิปไตยซึ่งรัฐบาลเองก็ต่อสู้อยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ว่ามันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
อันดับต่อไปที่เราจะ ควร ทำก็คือว่าทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
คือเรื่องราวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นไม่ใช่เรื่องราวเฉพาะ ฝ่ายความมั่นคงเท่านั้น หรือไม่ใช่เรื่องของทหารไม่ใช่เรื่องของตำรวจหรือไม่ใช่เรื่องของฝ่ายปกครอง
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของคนทุกคนในในสามจังหวัดและในประเทศไทยด้วย
อืม
นะก็ต่อเมื่อเรามีความรู้สึกแบบนั้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใครรู้ดีที่สุด ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับประชาชนก็อ้างว่าตัวเองรู้ดีที่สุดไม่ได้ทหารก็อ้างว่าตัวเองรู้ดีที่สุดไม่ได้หรือฝ่ายปกครองก็เช่นเดียวกัน
อืม อืม
เราเราเราต้องเราต้องทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์แต่ปัจจุบันนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้มาร่วมพูดคุยอย่างที่เราคุยกันไปนะคะแล้วก็
ครับ
มีการให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแต่อาจารย์มองว่าตรงนี้นี่เป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนจริงๆหรือยังคะ
คือคือเวลา เวลาเกิดเหตุการณ์ ที่มัน มีความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่มีการยิงทหาร ที่อำเภอมายอที่ผ่านมาเนี่ยทำให้
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกของสาธารณชน มีความรู้สึกที่ที่ที่ไปในทิศทาง ต้องการให้จัดการปัญหาอย่างเร่งด่วนซึ่งฝ่ายการเมืองเองในฐานะที่ต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของประชาชนเนี่ยก็ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีความรู้สึกที่ต้องการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเนี่ยก็ต้องใช้กำลังลงไปมาก
อืม
พอใช้กำลังลงไปมากเนี่ยผลมันก็จะ จะจะติดลบทันทีเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในทุกครั้งที่เกิดความรุนแรงเนี่ยภาคประชาชนเนี่ยจะถูกกันออกไปก่อน
ค่ะ
นะครับเวลา ช่วงที่มีมีความเงียบเกิดขึ้นหรือว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างเบาบางประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นแต่เวลามี
ค่ะ สถานการณ์เกิดขึ้น
สถานการณ์เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยภาคประชาชนต้องถอยกลับไปหลายก้าวเลยทีเดียว
อืม อืมอืม
ถึงเรียกว่า มีมีคนบอกว่า ในยามสงครามนั้นคนที่ตายก่อนก็คือนกพิราบ
อ่าฮะ
นะครับก็คือ
ค่ะ
พวกที่
แนวทางสันติภาพ
แนวทางสันติสันติภาพก็จะก็จะถูกกันออกไป
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น นี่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 เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับพอภาคประชาชนเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาอ่ะ
ค่ะ
เกิดความรุนแรงเกิดความรุนแรง
อืม
ฝ่ายการเมืองต้องการให้มีการแก้ไขความรุนแรงแบบ
ค่ะ
ฉับพลันทันด่วนเพราะตัวเองจะต้องรับผิดชอบต่อฝ่ายค้านรับผิดชอบต่อประชาชนในการตอบกระทู้ในสภาก็เลยต้องการ
ค่ะ อืม
แก้ปัญหาแบบเร่งด่วน
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตลอด
ค่ะ
เพราะเราเราเราทำไงให้สามารถที่จะออกไปจากเหตุการณ์นี้ได้ก็คือว่า ทุกครั้งที่มีความรุนแรงนะครับ ฝ่ายการเมืองนี่จะต้องมั่นคง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดังที่ทราบนะครับไม่ว่ารัฐบาลไหน ทั้งรัฐบาล ของคณะปฏิวัติรัฐประหารอย่างเช่นพลเอกสนธิเป็นต้น
ค่ะ
หรือรัฐบาลของท่านพลเอก สุรยุทธ์รัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์รัฐบาลของท่านทักษิณรัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์ ล้วนแล้วแต่ประสบปัญหาเดียวกันนั่นก็หมายความว่า มันไม่ใช่เรื่องปัญหา
อือฮึ
ที่ที่ของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นปัญหาของรัฐทุกรัฐบาล เพราะฉะนั้นทำอย่างไรประเด็นเหล่านี้จะได้ไม่มาใช้ในในเรื่องทางการเมืองนะครับ
ค่ะ อ่า
เวลาเราไม่ได้ใช้ในเรื่องทางการเมืองในภาคประชาชนก็จะได้เข้ามา
ค่ะ
เพิ่มขึ้น
เข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังใช่ไหมคะ
อย่างจริงจังเพิ่มมากขึ้น
อาจารย์คะนิดนึงเมื่อเบรกที่แล้วอาจารย์พูดถึงกลไกปกติว่าควรจะเอามาใช้แล้วก็ที่พูดถึงเรื่องของปัญหาของกฎหมายพิเศษที่ใช้อยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
การให้กลไกปกติดำเนินการเนี่ยหมายถึงอะไรคะต้องยกเลิกกฎหมายพิเศษต่างๆเหล่านั้นหรือยังไง
เราเราต้องประเมินนะครับว่า
ค่ะ
พื้นที่ไหนซึ่งเป็นพื้นที่ ที่ความรุนแรงนั้นเนี่ยมันมีความลดลงหรือว่า โครงสร้างของความรุนแรงเนี่ย ไม่ใช่เป็นโครงสร้างที่ ที่จะต้องใช้กฎหมายพิเศษต้องค่อยๆ ผมใช้คำว่าเอ็กซเรย์
อืม
ค่อยๆเอ็กซเรย์แล้วก็ค่อยๆยกเลิกซึ่งในปัจจุบันเรามีสามอำเภอใน ในในจังหวัดสงขลา กับหนึ่งอำเภอในจังหวัดปัตตานีเป็นต้นนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ที่ที่ใช้อยู่ใช้กฎหมายพรบความมั่นคง
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นกฎหมายซึ่ง มีผลกระทบต่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยน้อยกว่าพรกฉุกเฉินและกฎอัยการศึก
ค่ะ
นะครับ เราค่อยๆค่อยๆยกเลิกนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะยกเลิกทีเดียวหมด
อืม
พื้นที่ไหน ที่ เราต้องทำงานร่วมกันกับ
อืม
อบต.ทำงานร่วมกันกับผู้นำศาสนาทำงานร่วมกันกับบรรดาครูอาจารย์นะครับแล้วก็องค์กรเอกชน และดูว่าพื้นที่ไหนซึ่งสามารถที่จะยกเลิกได้ต้องค่อยๆยกเลิกและ การค่อยๆยกเลิกนั้นเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณว่า
ค่ะ
รัฐบาลกำลังที่จะแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางประชาธิปไตย
อืม
นะครับ
ค่ะอาจารย์ใช้คำหนึ่งในการเขียนบทความของอาจารย์อาจารย์บอกว่าการแก้ไขปัญหาควรจะใช้ถุงมือกำมะหยี่แทนกำปั้นเหล็กอาจารย์ขยายความหน่อยสิคะ
ครับ ก็ดังที่เราทราบกันนะครับว่า ความรุนแรงไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมบอกได้เลยในในในโคโซโวที่ผ่านมา
อืม
ในอาเจใน ซูดาน
อืม
ครับในซีเรียนะครับในอิรัก ทุกครั้งที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นและก็รัฐบาลใช้ความรุนแรงเนี่ย รัฐบาลจะจะจะตกเป็นรองทันทีเลยนะครับในทุกๆที่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในการแก้ไขปัญหาต้องต้องต้องมีความมั่นคง นะครับในในใน ในในการที่จะนำเอาประเด็นในเรื่อง การเมืองนำการทหารที่เราที่เราพูดกันอยู่นะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะใช้มันจะใช้ความรุนแรงไม่ได้ นะครับไม่มี
ค่ะ อ่า
ความขัดแย้งที่ไหน จบลงด้วยการ วิธีการทางทหารหรือว่าการใช้ความรุนแรงมีแต่วิธีการประชาธิปไตยมีการพูดคุยมีการเจรจา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นสั้นๆนิดนึงถุงมือกำมะหยี่ที่ว่าประกอบด้วยวิธีการอะไรบ้างคะอาจารย์
หนึ่ง
อืม
ต้องกระจายอำนาจนะครับกระจายอำนาจอย่างแท้จริง
อืม อืม
ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการกระจายอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบของการปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
การปกครองส่วนท้องถิ่นในปัจจุบันเนี่ยยังไม่เป็นการกระจายอำนาจในความหมายที่แท้จริง
ค่ะ
ยังมีการกักในเรื่องของการกระจายอำนาจอยู่
อืมอืม
นะครับ เมื่อเรามีการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงเนี่ยท้องถิ่นซึ่งอยู่ใกล้ชิดชุมชนมากที่สุด
ค่ะ
เขาจะเป็นคนที่จะแก้ไขปัญหานี้เองเขารู้เนี่ย
อืม
ท้องถิ่นเขารู้ว่าลูกใครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตสมาชิกอบตเขารู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ
เขารู้ว่านี่คือลูกใคร
อืม
นะครับเพราะว่าในชุมชนเนี่ยมันมีงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานโกนผมไฟงานเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นคนรู้จักกันหมด
อืมอืม
และและคนพูดได้กันหมดเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปล่อยให้ให้ชุมชนเขา
ค่ะ
เขาเขามีอำนาจเพิ่มขึ้น ในการที่เขาแก้แก้ไขปัญหากันเองเนี่ยอันนี้เป็น
ค่ะ
step แรกเป็นก้าวแรกส่วนในเรื่องการ
ค่ะ
ปกครองแบบพิเศษในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นก้าวที่สองที่สามตามมานะครับแต่ว่าจำเป็นจะต้องไปในทิศทางนี้
อืม ค่ะ ค่ะ โอ
หาไม่แล้วความรุนแรงจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็สรุปวันนี้แล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าเรื่องของการใช้ความรุนแรงการใช้กำลังปราบปรามไม่ใช่วิถีทางในการที่จะจบปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้แน่นอนค่ะวิธีการที่สำคัญคือต้องใช้สันติวิธีให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมนะคะกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นเป็น step แรกอย่างจริงๆแต่ว่าจะก้าวต่อไปสู่เขตปกครองพิเศษหรือไม่อาจจะเป็น step ต่อไปที่จะตามมาแต่ประเด็นสำคัญคือประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาเพราะว่านี่คือปัญหาของคนทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั้งของคนไทยทั้งประเทศนะคะในขณะเดียวกันค่ะทางภาครัฐเองนะคะก็ต้องใช้วิธีการที่นุ่มนวลรวมไปถึงเรื่องของการค่อยๆยกเลิกกฎหมายพิเศษในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะมีการประเมินกันแล้วก็ใช้กระบวนการยุติธรรมปกติเข้ามาให้มีผลบังคับใช้เพื่อความปกติสุขของสังคมค่ะนี่ก็เป็นอีกข้อเสนอหนึ่งที่วันนี้นะคะได้รับการพูดคุยแล้วก็มีการเสนอมาจากดรมูฮัมหมัดอียาสค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ด้วยที่มาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของเสียงสะท้อนชายแดนใต้วันนี้แล้วนะคะอาจารย์มูฮัมหมัดอียาสค่ะดิฉันชนิดนันท์ปุณณิธีแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ